สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน <coughs> พบปะกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง
พ่องามแท้ แม่ใหญ่
มาอัปเดตอาการอาสลดใจเนาะ มาแม่น้องเดือนกันมาที่งานศพน้องไข่ดาวพี่น้องเอ้ย
จำเป็นจะ แล้วอ้ายนี่เอ้ยไปหาผัวสิมาเปิดตู้ไว้น้องว่า
หากอายุเก้าปีพี่น้อง
อยู่เงียบเหงาแท้ๆเด้แม่เอ้ยว่าแค่เหลือใจเด้แม่
แม่
ย่าน
แม่น้องมอดพี่น้องเอ้ยเขามาให้กำลังใจอ่ะ
หายอ้ายไปมันหายนั่น มันสิเป็นอันอื่น
ตอนบ่าวควันเพิ่นไปทำงานเพิ่นตกงานก็มาพักน้ำยาเพิ่น น้องไข่ดาวน่ะติดแพงแพงไอ้ควัน ชามวยก็นั่งปลอบใจให้กำลังใจ
แม่มีหยังบ่มีหยังแล้วลูกเอ้ย
เจ้าอยู่กับเอื้อยเพิ่นซะก่อนเด้อ
เมื่อแหละ จะเสร็จในแม่เงียบเหงาคันเฮาอยู่เฮาเสร็จให้น้องเฮาเต็มที่ไผก็
จักเสร็จนั่นใดเลยเนาะ สงสารเพิ่นได้พี่น้องเลย ลูกเบิดแล้วอิหยังก็บ่เหลือ
อีแม่มาแล้ว
ยัง จะกินข้าวแล้วย่า
กินแล้ว
กินหั่นแหละอดกินเอาหั่นแหละ
มันบ่อยากลูกเอ้ยเฮ็ดได้ได้แม่ก็บ่อยาก
บ่อยากก็อดเอาหั่นแหละฝืนกินไปหั่นแหละ คือใส่ผู้ยังหั่นแหละย่าเอ้ย
ค่ำมาแลงมากินข้าวสามคนสี่คนแม่ลูก ไผดีสิมานั่งกินนำแม่ไผ
แต่ตาอีตนเสร็จอันใดพี่น้องเอ้ย
แม่นั่งแซ่กันแม่นัว
ลูกกำลังวัยพอดีเป็นตาหักหากะเก้าปีน้องไข่ดาว เพิ่นป่วยบ่สำบาย ป่วยมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ยายผู้อันย่าผู้เพิ่นไปขุดจิหล่อขายกับแม่น้องเดือนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขุดจิหล่อขายพอได้ค่าน้ำมันรถพาลูกไปเป่า สิไปปัวทางอันนั้นก็ว่าพื้นทรัพย์สินเงินคำเราก็บ่ได้มีหลายปานนั้น ท้ายมื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่น่ะทำใจบ่ได้ พ่อจนเป็นลม
แม่แล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อจนช็อกไปฟื้นอยู่โรงบาล มื้อวานนี้จนเข้ามาเรือนบ่ได้เข้าไปแนมไปทางใดก็เห็นแต่ลูกว่าซั้น ร้องไห้อยู่เบิดมื้อ แม่น้องเดือนก็มาช่วยเวียกเพิ่นแต่เช้าพู้นแหละ ก็บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มาช่วยงานศพเพิ่นทั้งมื้อทั้งวันหั้นนะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งแบบนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อยากให้รู้ว่าแม่คนหนึ่งความฮักแพงลูกส่ำใดเนาะ ลูกสาวเดียวเพิ่นก็มีลูกหลายคนอยู่ดอก ลูกชายน่ะสามคน ลูกสาวน่ะผู้เดียว ลูกสาวหล้า เพิ่นก็บ่คิดว่าสิเป็นแนวนี้
แม่ก็ปวดแข้งปวดขาก็ไปปวดไปหาเงินมา ขายจิหล่อสิบพันเช้าพันก็ซื้อน้ำมันใส่รถพาลูกไปอยากให้เศร้า เศร้าให้แม่เอ้ย
ขายจิหล่อมื้อละสิบซาวพันก็ให้ลูกว่าซั้นให้ลูกถือ พาลูกไปเป่า แขกคนก็พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่า ว่าพื้นเรือนชานก็หลังใหญ่อยู่ดอก แต่ว่าทรัพย์สินเงินคำก็บ่มีเนาะ เรือนก็เฮ็ดกับผัวเก่าเพิ่นก็หลังใหญ่อยู่ แต่ว่าทรัพย์สินแขกผู้คนมาก็ เพิ่นก็ได้ฆ่าหมูตัวหนึ่ง หมูก็ตัวบ่ใหญ่ดอกให้แขกคนกิน แต่ว่าคนก็มาบ่หลาย อีกอย่างก็ช่วงโควิด ลูกชายพี่น้อง ลูกชายผู้หนึ่งอีกอะนะ โอ้ยเป็นห่วงแม่
เป็นหยังลูกเอ้ย
อืม
ได้หกของได้เลยปวด
มักกวาดมักถูบ่ มักทำความสะอาด
ถู
คนก็มักสวยมักงามแต่งเป็นตาแพงแท้ๆตอกออกอยู่
มือนี่กินกินเราอันนี้โอ้ย
โทรไปบอกหมอพง โอ้ยเอื้อยจะตั๋วเราบ่เอื้อยว่าซั้น
อืม กระบาบเนาะ
อื้อ เป็นตาฮักแท้ๆเราไปอยู่น่ะรู้แท้ๆมาหวีผมให้อ้ายว่าซั้น คนที่อยู่ทางนอกเรือนพี่น้องเอ้ย
ได้นี่จ่ายนะเขาเจอละหาเจ็ดพัน
คนก็บ่หลายปานใด ผู้หันหลังมาใส่เสื้อดำนี่คือพ่อของน้องไข่ดาว สลบหากะพื้นพี่น้อง
เอาแต่กี้ก็เฮาก็หาพันหกพันหาพันหกพัน
คนอะนะ
พันสิบสอง
คนก็บ่หลายปานใด
หาพัน
กลางวันก็เนาะ
บานนี้เอา เอาตู้เย็นมาใส่
ทางนี้จักปรึกษาอิหยังกันสนั่นอยู่
บาทเดียว
เข้าในต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ของที่จะไปจูดนำเพิ่น หม้องอยู่หม้องนอนเพิ่นเอาให้เพิ่น
ผ้าห่มนั้นตอนนี้มีแต่ซื้อผ้าห่มมันนี่เนาะอันแบบมันพื้นแดงผ้าห่ม ฝนตก
เพิ่นเล่าความทุกข์ของเพิ่นตอนน้องโซพี่น้องเอ้ย
ลงน้ำไหลก็บ่ดี
อืม เออมาแต่พูดยังย่างได้อยู่
หาเงินมาปัวน้อง
โอ้ยย่างได้ไปเป็นเนาะนางก็แม่นสิได้อันน่ะ
จักหน่อย เจ้าก็จะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่ไปดำนาแม่ไปดำนารับจ้างก็ไปนำ
อืม ไปนะไปนอนน้ำห่มไม้นั่นแหละฝนตกก็เอาสาดทันเด้นางสายพื้นนั่นแหละเขาให้น้องในรถไถเขา
นอนเป็นห่มอะ อือ ข้างนั้นรถไถแล้วก็นอน
เอาไปเขาคอกงัวคอกงัวเขาจะสุ
อืม อืออือ
ไปนั่งผู้สาดให้นั่งในคอกงัว
อืม
อืม
เพิ่นก็บ่อยากไปดอกพื้นไปนำแม่แหละเนาะ
ก็นั่ง พื้นบ่มีเฮ็ดแต่ละมื้อไปแล้วก็
ชั่ว อืม
ใจสิขาดยังเว้าได้
โอ้ใจสิขาดก็บอกแม่แล้วนี่นะแม่เอ้ยเฮานำบ่ไหวแล้วเจ็บแน่นี่แหละ
อืมเว้านะคะ
เว้าคือผู้ใหญ่บ่ได้คือเด็กน้อย
อืม อืม
อื
กะซั้น
ม
แล้วเฮาปวดเหี่ยวแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้เฮาหักลุกบ่ไหว
อือ
อืมจนบอกว่าบ่ไหว
อือแม่ก็ว่าสิเสี่ยงตูดให้วิทย์เสือแล้วบ่วิทย์ซะ
อือ
เหี่ยวแตกออกตาแล้วจนขึ้นแต่หนึ่งแม่ว่าโอ๊ยนางนางนางเอิ้นเก่งเก่งอยู่บัด
ไปบ่อยๆ
หับมาเออก็ อือ อือบัดสิบ่สิทาง
อืม
อือมือเท่านี้แหละ
อืม
แล้วก็ตาสดตาเหลือกน้ำไหลออกจากตา
อืม
เหี่ยวแตกออก
อืม
บ่แล้ว
คันคือเด็กน้อยเนาะมันบ่ม่วนได้ก็โตแม่ทำละทำลาทำงานบ่ไปก็อย่าแม่เราบ่อยากไป แล้วก็แล้วอันนี้พื้นไปนำแม่เลยซะ
อืม พื้นใจนั่น
ใจนั่น
ยอมรับว่าแข็งคนผู้นี้ใจแข็ง
อืม
อืม
อดทนเป็นตาหน่ายเจ็บปวดนั่น
อืม
อดเป็นอด
อดสิล้มสิตาย อดความรู้สึกไว้ บ่มีปลั๊กสิเสียบ
มีปลาของ
อันนี้เพิ่นมาโมมาทานนำ
ถุงนะ
ก็ก็ล่ม
ใส่ขันน่ะ
มันได้ให้คัน
อันนี้ เอาละทานก็ได้เอาเลย
เพิ่นมาโมมาทาน
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่น จะขัน
มากินมาทานนั่นแหละภาษาบ้านเราก็
เด้ ต่อมือแล้วนะ ลูกค้ามากกันต่อแล้ว เป็นยาน้อยกันไปเกิดบอนสุคติบอนภพภูมิที่ดีเด้อ โอ้ยเนาะกำลังเพิ่นเวินอยู่
นั่นน่ะเอาอันนั้นว่ะ
โอ้
ลงทง
ว่าผู้ ผู้สวยๆงามๆนะบ่ว่ากัน งามก็เฮ็ดจังไดเนาะถึงเวลาเพิ่นล่ะ
เออสะดาวเอ้ย
บ่แม่นว่า
มาอีแดงขึ้นมาเป็นสะพานน้ำอีนางแล้วลูกมาหับจับเอาเด้อเด้อบ่ให้เจ้าอึดเจ้าอยากบ่ให้เจ้าอดเจ้าหิวบาดเงินทางหัก
ได้เนาะ เอ้ยไป เฮาบ่อยู่เฮาก็นั่น
หักตา จะมา
สู้ต่อไป
หับจับเอา
เขาวิทย์แล้วเขาน่ะ
ดีมีแห้งในครอบครัว
อืมเขาวิทย์โลกแล้วเขาน่ะ
ไปสบายแหละเซาทรมานแหละ <laughs>
ค่อยว่าเจ้ายังอยู่กรุงเทพ
บ่แล้ว
แต่ก่อนน่ะเพิ่นไปทำงาน
ข่อยมาข่อยเพิ่น่แล้วข่อย
ไปทำงานแต น้องไข่ดาวน้อยๆก็เที่ยว
แต่ข่อยก็มา
มันโทษบ่
ไปเที่ยวมา มาเทื่อละอาทิตย์ มายามแล้วก็ไป
โทษ
อืมว่า
แน่
พาลูกหลบไปหลบมา
โทกะโทอยู่อืม
แล้วบัดนี้ลูกเลย
เจ็บไข้ได้พยาธิธรรมดา
ไข้
ได้สิเอาลง
แหละ
โซธรรมดา ไข้ธรรมดาแล้วก็พาลูกมา
แต่ข่าว
อืมมา
มาแล้วก็
ไปสักยาแล้วก็แต่งมาเลย
ก็ไปหั้นไปนี่นำแม่ไปรับจ้างทำงานก็ไป แล้วก็
เอาไปสักยา
ก็รู้แหละว่าน้องนั้นบ่สำบายโซเจ็บเจ็บโซโซไปไปมามามีโรคประจำตัว
เอ้ยครับ
เพิ่นว่าหมากไขลังกินเลือด เป็นป้างกินเลือด
อ้าวมันไปดีแล้วละเอ้ย
อืม
มาแล้วน้องเพิ่นก็
ไปดีกับมันอยู่น้ำ
ดีแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย
เฮามันถูกมันยาก
เอออยู่น้ำมันถูกเนี่ยมันเกิดมอง
เพิ่นไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า
ความงามของเกิดแน่
อย่าให้เพิ่นมีถูกข์มียาก
อืมมันถูกดอกกัน
อืม
คิดแหละ
เพิ่นไป
เพิ่นบ่มาเกิดน้ำเฮาดอก
อยู่สวรรค์ชั้นฟ้าแบบเสเวิร์มีขอมีขาแต่งให้กินเด้อลูกเอ้ยเจ้าจะมาวนมาว่าอยู่แถวนี้
เฮามันถูกเนาะ
อืมความเจ็บความปวดพยาธิโรคาเจ้ากะถิ่มไว้อยู่พื้นดินพุ่นให้เจ้าขึ้นแต่โตจะเบิ่งไปสิทิพย์ก็บ่อันฮอดอันนั้นดอกเก้าปี
จักปีเหรอวะ จักปี บักตัวนะอีแม่นอกบักซอกมันเป็นยัง
อันนี้ก็กองบุญเครื่องสิเฮ็ดนำน้องเพิ่น
เอ้าก็มันไปคือกับเจ้าก็ไป มันตายเออ
ให้น้องเพิ่นถือไปนำเนาะเพิ่นไปเกิดหม้องดีทรงสุขเด้อน้องไข่ดาวเด้อ
ว่าเลยสังเกต
อืม
เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ไป อยู่เมืองไทยนะก็ว่าแต่เขาล้านได้ล้านขาย
ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เคย ไปเขาไปโลด เขาไปแล้วก็ ไป สบายดีสวัสดี
ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากราบสบายด
เล็กน้อยกำลังน่ะเนาะกำลัง
ี
เออ